ครับ สวัสดีครับผมก็กลับมาอีกครั้งใน WordPress นะครับผมสอน WordPress ของกับ Technolista กันนะครับ ก็ใน EP นี้ครับเราจะมาพูดคุยกันต่อในส่วนที่พอหลังจากที่เราใส่ธีมอะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้มาทำความเข้าใจกันในส่วนถัดไปก็คือส่วนของ Plugin ของ WordPress นะครับผม ใน WordPress เนี่ยครับมันก็จะมี Plugin อยู่จำนวนมากพอควรเลยประมาณ 50,000 กว่า Plugin นะครับที่เข้ามาช่วยเสริม ฟีเจอร์หรือฟังก์ชันต่างๆให้กับ WordPress ได้นะครับผมซึ่งในนี้ครับเวลาเราสามารถ เข้ามาในส่วนของหลังบ้านของ WordPress ครับแล้วก็เนี่ยครับก็จะมี Plugin ที่ install ไปแล้วติดตั้งไปแล้วนะครับก็จะมีลายเนี่ยครับขึ้นมาอย่างนี้หรือเราสามารถไปหา Plugin ที่อยากจะติดตั้งเพิ่มเนี่ยครับก็กด add new แล้วก็สามารถ search หาได้นะครับผมมันก็จะมี Plugin ที่เขาแนะนำมานะครับผม Plugin ที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมอะไรพวกนี้นะครับผมเหล่านี้ นะครับผม อย่างแรกก่อนเลยที่ผมอยากให้ เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนคือตัว WordPress อย่างเดียวเนี่ยครับผมตัว WordPress อย่างเดียวเนี่ยคือเขาออกแบบมาเป็นเพียงแค่ระบบ CMS หรือ Content Management System นะครับผมหมายความว่าเป็นแค่ส่วนดูแลเนื้อหาของหน้าเว็บนะครับผมถ้าสมมติวันนี้นะครับเดี๋ยวลองให้มาดูกันก่อนถ้าสมมติผมปิด Plugin ทุกๆ Plugin ออกหมดเลยนะครับหรือไม่เอาดีกว่าเอาแค่เฉพาะ2 Plugin นี้ นะครับเดี๋ยวเพิ่งก่อนเดี๋ยวเราจะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่าคืออะไรยังไงบ้างนะครับผม อย่างแรกผมปิด2 Plugin นี้นะครับผมหน้าเว็บเรายังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกครับผม หน้าเว็บนะครับผมก็คือส่วนของหน้าบ้านหน้าเว็บนะครับผมสิ่งที่WordPress เขามีให้ก็คือการที่เป็นระบบ Content Management ก็คือสามารถจัดแต่งตกแต่งหน้าเว็บนะครับอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหน้า Home ใช่ไหมครับเรากด Edit นะครับซึ่งประเด็นคืออันนี้วงเล็บไว้ก่อนนิดนึงก็คือเรากำลังใช้ Plugin ชื่อ Elementor ในการจัดหน้าเว็บนะครับผม นะครับก็เนี่ยสามารถมาจัดหน้าเว็บนะครับหน้าแรกของเราได้นะครับซึ่งเนี่ยครับอยากให้เห็นชัดๆเลยว่าในหน้าแรกของเรามีอะไรเนี่ยครับก็จะเป็นเนี่ยข้อความอย่างนี้มีลูกศรอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมเนี่ยครับก็สามารถ กดแก้ไขนะครับผมแก้ไขเปลี่ยนข้อความอะไรพวกนี้ได้นะครับ เบื้องต้นของ WordPress เนี่ย ในถ้าเกิดกรณีที่ไม่มี Plugin อะไรเลยเขาก็จะเป็นแค่ตัว Content Management ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับผมมีแค่ใส่เนื้อหานะครับผม ระบุชื่อระบุเนื้อหาอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับผมตกแต่งอะไรได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้อะไรเยอะมากนะครับผมอย่างเช่นหน้า home เก่าอันนี้ home เก่าของผมนะครับกดเข้าไป edit นิดนึง นะครับผมเนี่ยครับผมก็มีจะแค่ home ใช่ไหมอันนี้ของ home เก่านะ home นะครับผม ก็จะมีได้แค่สมมติใส่ผมอยากจะใส่อะไรเพิ่มใช่ไหมกด add new ใส่ชิ้นอะไรเข้าไปบล็อกใช้บล็อกอะไรเข้าไปเพิ่มครับใส่เป็นแกลเลอรี่เป็น ใส่เพลงจะใส่ พวกตารางอะไรพวกนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าสังเกตไหมครับ หน้าตาเขาไม่ได้หน้าตาสวยมากครับในตอนแรกนะครับผม นั่นคือเหตุผลทำไมว่า Plugin จึงค่อนข้างสำคัญสำหรับ WordPress มากๆนะครับผม ใน นี้นะครับผมทีเนี้ย Plugin เนี่ยอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆก่อนที่จะ เลือกจะ Plugin อะไรไงก็ตามเนี่ย นะครับผมอยากให้เพื่อนๆ ค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงคือ การที่เราเอา Plugin ใส่เข้าไปในระบบ WordPress เนี่ยมันคือการที่เรากำลังเพิ่มภาระให้ระบบ ของ WordPress นะครับผมภาระให้กับตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงด้วยนะครับผมเพราะว่า Plugin เรามี Plugin หลายๆ Plugin เนี่ย บางครั้งมี Plugin บางตัวไปกระทบหรือไป รบกวนการทำงานของอีก Plugin หนึ่งได้นะครับผม นั้นสำคัญมากๆคือเวลาเลือก Plugin เนี่ยควรจะเลือกเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับผมหรือถ้าจำเป็นจริงๆคือ ถ้า พยายามดูว่า พอมี Plugin ไหนที่รวบอยู่ในตัวเดียวที่สามารถครอบคลุมการที่เราต้องใช้งานได้ทั้งหมดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบางครั้ง Plugin มันจะมีหลายๆตัวเลือกให้ใช้อะไรอย่างนี้ได้นะครับผม ทีนี้ มาคุยเรื่องของ Plugin ก่อนว่าแล้วเรามี Plugin อะไรบ้างนะครับผมอันนี้ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆมาได้รู้จัก Plugin ใน WordPress กันนิดนึงนะครับผมซึ่งสามารถมาไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ของ WordPress เลยครับเนี่ยครับก็จะมี เว็บไซต์ตัวนี้นะครับผม เนี่ยก็จะมีblock enable plugin feature plugin beta plugin popular plugin นะครับผม อย่างแรกก่อนเลยที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูเป็นหลักก่อนเวลาจะเลือก plugin อะไรสักอย่าง plugin หนึ่งเนี่ย คือแน่นอนถ้า plugin ที่มีคนดาวน์โหลดเยอะๆก็อาจจะบอกได้ว่าเป็น plugin ที่ดีอันหนึ่งแต่ทางนี้ทางนั้นต้องดูก่อนว่าเราจำเป็นต้องใช้จริงๆหรือเปล่าก็อ่านก่อนนะครับว่า plugin นี้เขาทำอะไรบ้างนะครับผมส่วนใหญ่ plugin เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับผมเขาจะมาอยู่ในรูปแบบของ freemium freemium หมายความว่าใช้ฟรีแต่ว่าถ้าอยากจะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเนี่ย ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มดังนั้นอันนี้แหละที่ผมอยากจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเวลาเราเลือก plugin อะไรเนี่ยถ้าเรารู้ทีหลังว่าเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายข้างหลังของเขานะครับผมถ้าเป็นพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรศึกษาให้เรียบร้อยก่อนที่จะเลือกตัดสินใจจะเอา plugin นั้นอย่างน้อยๆถ้าเป็นไปได้คือก่อนที่จะเอาไปใส่ในเว็บไซต์จริงของลูกค้าหรือของเราเองเนี่ยลองนำมาใช้ในตัวเครื่องก่อนก็ดีนะครับว่าโอเค plugin นี้มันใช้งานยังไงมีฟีเจอร์อะไรยังไงเพื่อความเข้าใจกับมันก่อน จุดที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเป็นพิเศษนะส่วนใหญ่ จะมี ตัวที่มีมักจะมีผลในการเลือกตัดสินใจว่าควรจะเอา Plugin นี้มาลงหรือไม่เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผม นั่นคือ 1 อันแรกก่อนเลยคือ last update อัปเดตเนี่ยคือหมายความว่า Plugin เนี่ยมีการอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่นะครับผม สำคัญค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Plugin ที่ไม่ได้มีการอัปเดตมานานมากๆ อย่างเช่นปีหรือ 2 ปีอย่างเงี้ยเป็นไปได้สูงที่ค่อนข้างอัปเดตไปแล้ว แล้วทำให้อาจจะมีปัญหาเวลาติดตั้งเนี่ยมันไม่สนับสนุนหรือไม่รองรับกับ WordPress เวอร์ชันล่าสุดนะครับ อะไรอย่างนี้ Active Install ก็จะเป็นจำนวน คนที่เอา Plugin นี้ไปติดตั้งนะครับผม ซึ่งอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ผมต้องบางทีต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าการที่มีจำนวนคนติดตั้งเยอะไม่ได้เสมอไปนะครับว่า Plugin นี้ดี เพราะบางที อย่างยกตัวอย่างละกัน ผมขออนุญาตละกัน อันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะ แต่ว่า Contact Form 7 เนี่ย เป็น Plugin หนึ่งที่คนติดตั้งเยอะมากๆนะครับผม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมันค่อนข้าง เขาเรียกว่า outdate ไประดับหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับผมนะ ผมเรียกว่ามัน ตัว Plugin เนี่ยค่อนข้าง outdate ไประดับหนึ่งเพราะว่ามันมี Plugin ที่มาแทนที่อยู่เยอะมากกว่าแล้วนะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างละกัน นะครับผมถัดมาที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูก็คืออย่างเช่น WordPress version นะครับเวอร์ชันที่เขารองรับเนี่ยเวอร์ชันเขารองรับเวอร์ชันเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ และมีการทดสอบเวอร์ชันเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับผมอันนี้อย่างเช่นบอกว่าเขาบอกว่า Plugin นี้รองรับเวอร์ชัน5.6 นะครับผมทีเนี้ยเราต้องมานั่งดูด้วยว่าเวลาเราติดตั้ง Plugin ในระบบของเราข้างหลังบ้านเนี่ย WordPress ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับปกติแล้วเนี่ยเวอร์ชันของ WordPress เนี่ยจะอยู่ในก็คืออาจจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับเนี่ยบอกว่าเลยว่า 5.9.1 หรืออาจจะอยู่ตรงมุมล่างนี้นะครับ 5.9.1 นะครับผมหรืออีกอันหนึ่งที่เราผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเหมือนกันก็คืออยู่ใน Site Help นะครับผม แล้วก็แท็บ Info นะครับผม ในแท็บ Info เนี่ย ก็จะมีบอกนะครับว่าเรามี WordPress เนี่ยเวอร์ชันอะไรนี่ครับผมอันนี้ก็เป็น 5.9.1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ก็ถามว่าเรา WordPress ของเรารองรับติดตั้งอันนี้ได้นะครับผมแล้วก็มีเขียนบอกว่า test up to หมายความว่ามีการทดสอบนะครับผมทดสอบถึงเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้วนะครับที่เขาทดสอบ Plugin นี้ วงเล็บนิดนึงครับอันนี้เขาทดสอบกับ WordPress เท่านั้นนะครับผม ไม่ได้รวมถึงการทดสอบว่าเวลาลง Plugin นี้แล้วพอไปใช้ร่วมกับ Plugin อื่นๆเนี่ยมีผลกระทบหรือเปล่านะครับผม อันเนี้ยต้องขอจริงๆคือใช้ดุลพินิจที่ดีนิดนึงคิดวิเคราะห์กันนิดนึงว่าเฮ้ย Plugin นี้มีการใช้งานที่มันกระทบกระเทือนกันยังไงหรือเปล่าอันนี้อาจจะต้องทดลองกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็น PHP version ครับว่าเราเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยใช้ PHP version ที่เท่าไหร่นะครับเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผมหลักๆเลย ถ้าเราไปเช่าบริการ hosting เนี่ยบางทีเราสามารถ ขอได้นะครับว่าขอเป็น PHP version ที่เท่าไหร่นะครับผมหรือบางทีถ้าคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยจริงๆเข้ามาใน WordPress หลังบ้านเนี่ยก็สามารถดูได้ว่าเป็น PHP เวอร์ชันอะไรนะครับผมอย่างอันนี้เครื่องนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน4.4 3 เอ้ยโทษทีครับ 7.4.1 นะครับผมอันนี้ก็ยกตัวอย่างอันนี้นะครับผม ถ้าเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของบริการ hosting ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราลองไปเช็คดูครับว่าเขาเป็น PHP เวอร์ชันอะไรนะเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นเวอร์ชัน7ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับผม บางทีก็อาจจะมี 8 นะครับ ถ้าเป็นใหม่ๆมากๆหน่อยนะครับ แล้วแต่ไป อันนี้ก็คือวิธีการดู Plugin ก่อนนะครับ อันนี้เรื่องของ Plugin ทีเนี้ย Plugin ไหนที่สำคัญมากๆนะครับผม บอกเลยว่าผมก็ต้องแบ่งเป็นกลุ่มๆก่อนนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเขาเรียก Page Builder Page Builder เนี่ยคือกลุ่มที่สามารถตกแต่งหน้าเว็บเนี่ยให้แบบเหมือนว่าโอเคเนี่ยเราอยากเห็นอยากได้แบบเนี้ย สามารถเห็นได้เลยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แต่จัดวางหน้าการวางหน้ากระดาษวางหน้าเว็บได้นะครับผม Page Builder เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำก็คือ Elementor นะครับผม ตัวนี้นะครับ Elementor Website Builder ซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมครับ ก็จะมีเป็นมันเป็น Plugin แบบ freemium หมายความว่าก็ต้องถ้ามันมีของฟรี แต่ถ้าอยากได้ส่วนเพิ่มเติมอะไรยังไง ก็จะมีแบบ Pro ให้สั่งซื้อได้นะครับผม แต่ว่าตัว Elementor ไม่ใช่ Plugin ตัวเดียวที่เป็น Page Builder นะครับผม Page Builder มีเยอะแยะเลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนกลุ่มของ Page Builder เนี่ยมี Plugin อยู่เยอะมากนะครับผม อย่างเช่น Page Builder by Site Origin อย่างนี้นะครับผมBeaver Builder อย่างนี้นะครับผมก็มีตัวหนึ่งนะครับ Gutenberg นะครับผม และรวมไปถึงที่เราจะมักจะรู้จักกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือ Virtual Composer นะครับผมหรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือ WP Bakery นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือ Plugin กลุ่มแรก ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะแนะนำว่าเวลา เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะเอา Plugin Page Builder แบบไหน Page Builder คือ Plugin ที่กับจัดหน้าเว็บนะครับผม ควรจะโฟกัสที่ Plugin นั้น Plugin เดียวพอเลยนะครับผมไม่ควรจะมี Plugin หลายๆ อันมาซ้ำซ้อนหน้าที่นี้นะครับผมอันนี้คือกลุ่มแรก Page Builder นะครับผม กลุ่มที่ 2 ก็คือจะเป็นกลุ่มของPlugin ทั่วๆไปนะครับผม เช่นเรื่องของSEO นะครับผมเนี่ยครับผมก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำมาอยู่แล้วคือ Yoast SEO นะครับผม หรือถ้าเราหาหน่อยนะครับเกี่ยวกับ SEO เนี่ยก็จะมีหลายอันเลยนะครับ Yoast SEO All in One SEO อย่างนี้นะครับผมก็จะทำเรื่องของการที่ใส่ ค่าตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับ SEO นะครับแล้วรวมถึง Plugin ตัวนี้คือชื่อ redirect อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดกัน แต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่า Plugin ที่สำคัญสำคัญน่าจะมีอะไรบ้าง นะครับ กลุ่มถัดมาก็กลุ่มที่ผมเรียกว่ากลุ่ม ใส่ฟอร์มนะครับกรอกแบบฟอร์ม เปิดให้สามารถคนเข้ามากรอกแบบฟอร์มได้นะครับผม Plugin ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างอยู่ในระดับต้นๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยคือ Contact Form 7 นะครับ Contact Form 7 นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะหลังๆมาเนี่ย เอาจริงๆ คือ Contact Form 7 ค่อนข้างเป็นที่ เรียกว่าไงดี เขามีมานานแล้วนะครับผม แต่ว่าค่อนข้างไม่ค่อย user friendly สำหรับกลุ่มคนที่เป็นผู้เริ่มต้นนะครับผม ถ้าจะให้พูดเลยคือเนี่ยครับกลุ่ม contact form ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นเนี่ยครับ WP Form Ninja Form นะครับผม ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะแนะนำไปทาง 2 ตัวนี้มากกว่านะครับ ด้วยเหตุผลคือด้วย หน้าตาที่ค่อนข้างใช้ง่ายสำหรับคนเริ่มต้นนะครับผม แต่ถ้าคนไหนที่ค่อนข้าง advance แล้วนะครับ ก็ ผมก็จะไม่ว่าเลยคือไปลองใช้ตัว Contact Form ได้นะครับผมก็จะให้ลองไปใช้ดูนะครับผมถัดมาก็คือกลุ่ม พวก Contact Form ทั้งหลายแหล่นะครับผม พอกลุ่ม Contact Form เสร็จปุ๊บนะครับ จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง Plugin ที่มาเสริมฟังก์ชันมาก ๆ เลยก็คือที่มักจะเราจะรู้จักกันก็คืออย่างเช่นตัว WooCommerce นั่นเองนะครับ WooCommerce เนี่ยก็จะเป็น Plugin อีก Plugin หนึ่งที่ มักจะ หลาย ๆ คนก็จะรู้จักกันก็คือมาใช้ในการทำระบบ e-commerce นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือตัว e-commerce นะครับผม Plugin ตัวนี้ นะครับ จริง ๆ ก็มี Plugin อื่น ๆ ด้วยนะครับผมที่สามารถ ทำ e-commerce ได้นะครับผมถ้าสังเกตดูดีๆไป search ดูได้นะครับ ก็จะมี นี่ครับของที่อื่นอะไรยังไง แต่ถ้าใน WordPress ส่วนใหญ่นะครับ จะไปทาง WooCommerce มากกว่านั่นเองนะครับผมถ้าให้พูดเลยนะครับผม ทีเนี้ย WooCommerce ก็เหมือนกันครับ ก็คือเขามีระบบของฟรีของเขานะครับผมก็ถ้าเกิดเข้าไปเว็บไซต์ของเขานะครับ หาเว็บไซต์เขาหน่อยนี่เว็บไซต์ของเขาอยู่ตรงไหนนะ ครับผม แป๊บนึงนะ ถ้าไปเว็บไซต์ของเขา WooCommerce นะครับ Official WooCommerce อ่ะ นะเนี่ยเว็บไซต์ WooCommerce นะครับเขาแน่นอนครับเขาก็เป็น Plugin ฟรีใช่ไหมครับผม แต่ว่าเขาก็จะมี extension ขาย extension เสริมนะครับผมแบบอย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ว่า extension เสริมของเขามีอะไรบ้างที่จะเราสามารถ เหมือนซื้อมาใช้งานได้นะครับผมก็จะมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่น อันนี้ตัวหลักๆที่ผมมักจะเห็นบ่อยๆนะ ก็คืออย่างเช่นระบบ Booking นะครับผมถ้าต้องการทำแบบ Booking โรงแรมใช่ไหมครับ เราสามารถซื้อ WooCommerce Booking มาใช้ต่อยอดได้อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือระบบ Subscription อย่างนี้นะครับผมอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นกลุ่มพวกนี้ไป คร่าวๆก่อนละกันนะครับในกลุ่มของ Plugin นะครับในวันนี้นะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักชื่อ Plugin ก่อนนะครับผมก่อนที่เดี๋ยวอาจจะมีวิดีโอที่มาลงลึกในแต่ละ Plugin กันอีกทีนึงแต่ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่าเป็นเราแบ่ง Plugin เนี่ยเป็นกลุ่มๆดีกว่านะครับเวลาเราจะพยายามจะเลือกใช้ Plugin แล้วพยายามคิดอยู่เสมอครับว่าฟีเจอร์เหล่านี้เราจำเป็นต้องใช้จริงๆหรือเปล่าเพราะบางทีเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะครับผมเช่นยกตัวอย่างละกันบางฟีเจอร์ที่ผมเห็นแล้ว ไม่ค่อยได้จำเป็นต้องใช้ในช่วงแรกๆหรือ บางทีมันมี เขาเรียกอะไรมี plugin อื่นที่มารองรับอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ทันทีก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆก่อนละกัน นะครับเนี่ยอย่างอันนี้แล้วกันVisualizer นะครับผม Plugin ทำกราฟนะครับผมอันนี้ ถามว่าจำเป็นไหม <laughs> บางทีส่วนตัวผมนะก็ทำเป็นรูปแล้วก็แปะหน้าเว็บก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำเป็นกราฟขนาดนั้นนอกเสียว่า เว็บของเพื่อนๆนะครับหรือของลูกค้าของเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นต้องมีการแสดงผลที่แบบค่อนข้างเป็นลักษณะกราฟที่เป็น interactive จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติไม่ได้จำเป็นต้องเป็น interactive อะไรมากจริงๆก็คือแปะรูปก็ได้นะครับมันก็ประหยัด จำนวน plugin ที่ติดตั้งในเครื่องได้นะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างอันหนึ่งละกันให้ผมให้เห็นภาพนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ใน เรื่องของ plugin วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกคนลองไปรู้จัก plugin กันก่อนนะครับในวิดีโอหน้าก็จะพูดถึงเนี่ยวิธีติดตั้งกดติดตั้งยังไงอะไรไงนะครับผมแล้วก็เลือก plugin เนี่ย plugin เสร็จปุ๊บ แล้วก็พยายามทำเข้าใจเกี่ยวกับ plugin นะครับซึ่งหลักๆเลยวันนี้ผมเดี๋ยววิดีโอถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการใช้ plugin Elementor เป็นหลักนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับผมช่องผมก็เป็นช่องส่วนตัวนะครับแต่ว่าทำอยู่ในนามของ Technolista ซึ่งเป็นสังคมคน IT นะครับผมที่มืออาชีพที่จะให้เป็นสื่อการเรียนรู้กับคนรุ่นต่อไปได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ